วันนี้ครับผมจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่ในราคาเพียง50 บาทเท่านั้น บอกเลยครับว่าเติมเส้นไม่อั้นตักไก่ไม่อั้นไม่ว่าจะเป็นปีกกลางปีกบนข้อไก่หรือตีนไก่ก็เติมไม่อั้นครับเชิญรับชมได้เลยครับ เราก็จะมาสั่งเส้นก่อนครับผม ซึ่งเครื่องเนี่ยเราตักเอาเองได้เลยครับตรงนู้น นี่เชี่ยโคตรใหญ่ ของผมเป็นเส้นเล็กครับทุกคน เน้นๆนะบอกเลยว่าเน้นๆน้ำไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ โอ้ขอบคุณครับไปตักไก่ครับผมตักได้ไม่อั้นเลยซึ่งตรงนี้เราก็ตักผักได้ครับก็จะมีผักมีอะไรเพียบเลยนี่ เอาก่อนเลยละกันกระเทียมเจียวครับผม นี่คือข้อไก่ทุกคน กำลังร้อนๆเลยเฮ้ยอย่าตักเยอะนะเว้ยเขาบอกว่าถ้ากินเหลือปรับชิ้นละ10 บาทโอ้ยดูข้อไก่ดิ เน้นๆ เลือดมีปีกไก่ด้วยนะเนี่ยเอาเยอะไหมเอาแต่ปีกด้วย เลือกได้ครับผม
เอาสองอัน
นี่เอาไป3เลย
สามอันก็ได้
ผมเอาแต่ปีกเหมือนกันวะ นี่เราสามารถตักได้เลยนะไม่อั้นทุกคน
ไม่ขอตัก
ตีนเอาตีนไหม โอ้ดูน่ากินว่ะ ดูดิหู เราก็จะใส่ผักโรยครับผมก็แล้วแต่ใครกินผักก็ใส่ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ครับผมเอาถั่วงอกดีกว่านั่นแหละปรุงตามสบายเราเลยครับผมมื้อเช้าอยู่ ไม่เผ็ดแล้วกัน กินเปรี้ยวกินเปรี้ยว น้ำปลาเรียบร้อย มาทุกคนนี่ดูก่อนคลุกก่อน ที่เราปรุงมาครับผมตามสไตล์เลยคลุกคลิกคลุกคลิกหูเส้นก็เยอะนะเนี่ยทำไปเล่นไปเรานัวเลยนะเรานัวนะทั้งหมดที่เห็นเนี่ย50 บาทไม่อิ่มก็เติมอีกบอกเลยว่าจุกจุกแต่ถ้าใครตักแล้วกินไม่หมดเขาปรับนะเว้ยเพราะเขาถือว่าเขาให้บุฟเฟ่แล้วอ่ะเขาให้แบบกินไม่อั้นแล้วเราก็ช่วยกันหน่อยตักแต่พออิ่มถ้าไม่พอเดี๋ยวเขาไปตักใหม่ไปก่อนเลยแล้วกันเช้าๆเงี้ยนะ บอกเลยว่าสายผมมากผมชอบกินเอ็นข้อไก่มากแล้วอันนี้มันมีอยู่ตรงข้อพอดี
ข้อเน้น
ข้อเน้นๆทุกคนชิมปีกดูปีก เฮ้ย ดีไก่ถือว่าเปื่อยกำลังเคี้ยวอาจจะไม่ได้เปื่อยมากถึงแบบดุดหลุดดุดหลุดนะนี่ ดูนะ เนี่ย ดี
หายไปใน3 วิ
ไม่น่าทำไมคนเยอะเรามาเนี่ยประมาณ 9:30 ร้านเปิด 9 โมงคนเต็มร้านทุกคนพี่เขาบอกว่าคนจะเต็มเร็วมากถ้าเสาร์อาทิตย์
เขาหิวกันแต่เช้า
เหมือนเราไงนี่ เลือดเลือดเลือด ผมรู้แล้วทำไมคนเยอะคือไม่ใช่แค่บุฟเฟ่ต์แล้วแบบหย่อยๆแยะๆคือรสชาติเขาอร่อยด้วยเว้ยคำเบิ่มๆไปเลย <laughs> ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป ดีมากเลยนี่อันนี้ของโบครับผมเธอเอามาเยอะเหมือนกันนะกินหมดปะเนี่ยเยอะมากอ่ะ อุ้ยบุญเริ่มอ่ะ
คลุกแค่เส้น
คลุกแค่เส้นคลุกแค่เส้นบอกเลยว่าดีมาก
ร้อนอยู่นะ
แดดมา แล้วเราก็นั่งอยู่ใช่ป่ะรถบรรทุกก็วิ่งผ่านข้างหลังไป จะโดนสอยตัวตอนไหนไม่รู้
<laughs> ดูหลังให้ด้วยนะ
อ่ะ
ขอชิมนี่ก่อนเลย
โว้
อืม อืมอร่อย
ถือว่าเปื่อยนะถือว่าไม่แย่นะ
เปื่อยเลย อันนี้ top ด้วยมะระ
โอ้โห
<chuckles>
แค่เห็นก็ขมแล้ว
อืม อร่อยอ่ะ อือหืออร่อยเนาะ
เป็นไง
50คืออร่อยเลย
คือตอนแรกก็คิดว่ารสชาติปกติงั้นๆเอาจริงรสชาติไม่งั้นนะรสชาติดีนะ
จริงในกรุงเทพไม่มีมั่งเหรอแบบเนี้ย
<laughs> ในสีลมเงี้ยนะ
สีลมสีลมสีลมไม่มีมั่งเหรอ
ดูดิเราก็ปรุงรสชาติที่เราชอบกินแหละมันก็พอดีเลยนี่ชิมปีกไก่ดูชิมปีกไก่ดู
อืม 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 หลุด หลุดอยู่นะ
ก็แบบที่ดูดรุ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 ดเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ปิดก่อนแรงเลย
ทาลิปมาเข้มไปหน่อย นี่ ถ้าใครอยากมาลองกินมาได้ครับผมร้านบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ชามยักษ์อยู่ลำลูกกาคลอง8ก็คือแบบว่าเลี้ยวปากทางก็เจอเลยครับผมขับรถจากบ้านผมมันครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวแต่ตอนนี้ร้อนมาก
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แดด โอ้โห ดูดิคือแล้วหัวดูหัวเหม่งด้วยใครสนใจก็มาลองกินกันได้ผมสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวจัดการก่อนเขาบอกว่ากินไม่หมดปรับนะเว้ย หมดปะเนี่ยเราต้องหมดนะเว้ยเนี่ย
เขาจะเบิ้ลให้เธอดู
เจ็ดโดเป็นไงเป็นยังไง ข้อไก่อร่อยมากอ่ะ ครับผม
มีน้ำ
น้ำเปล่า1 ขวด
มี น้ำขวดหนึ่งครับหายไปแล้วขวด
ค่ะ ค่ะ114 บาทค่ะ
ครับผมนี่114 บาท ชามเดียวอิ่มเลย
อร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากครับ
ทอน6 บาท
ค่ะไม่อิ่มเติมเส้นได้นะ
ขอบคุณนะคะ <laughs> ไม่ไหวค่ะ
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ เรียบร้อยอิ่มใน114 บาท
เรียกว่าแน่น
แน่นจุกๆไป
แน่น